พี่น้องใจเห็นบ่ใหญ่ๆอวบๆจ้ะ สุดยอดเบิ่งเนื้อเด้อฮ้อนๆเฉาะๆอืมตอนบักพริกเห็นบ่ มาเด้อพี่น้องนี่จ้ะสุดยอดเลยบักหอย สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่อิสานวีซ่ากับข่อยเบิร์ดพี่น้องจ๋าลูกอีสานสุรินทร์พี่น้องจ๋าลูกอีสานสุรินทร์ถิ่นไม่กินสุราเดี๋ยวนี้ไม่กินสุราก็มาสุรินทร์ได้แล้วพี่น้องจ๋านี่คืออะไรพี่น้องจ๋านี่ก็คือบักหอยพี่น้องชาดาบักหอยที่เรียกได้ว่าบักหอยที่ค่อยไปเก็บมานั่นเองพี่น้องจ๋านะจ๊ะทุกคนพี่น้อง มันบ่สะใจพี่น้องจ๋าจะเบิ่งว่ามันไม่สะใจนะทุกคนนะเรียกได้ว่ามันมันไม่สะใจเลยนะมันก็ต้องแบบว่า <laughs> พี่น้องเป็นหม้อใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับทุกคน มาเด้อจ้ะมาเว้าหลายย่ายห่าง คันสิเทลงมันก็เกรงใจพี่น้องจ๋า ครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องพี่น้องจะเบิ่งคันสิเทลงมันก็เกรงใจเหลือไว้เป็นนางงามกินกับสปาเกตตี้เรามากินกันเลยนะจ๊ะพี่น้องจะได้ไม่เสียเวร่ำเวลาค่อยก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องหอยใหญ่ๆอวบอวบพี่น้องจ๋าเห็นบ่ใหญ่ๆอวบๆจ้ะ สุดยอดเบิ่งเนื้อเด้อฮ้อนๆเฉาะเฉาะชั่วชั่ว พี่น้องจ๋า ตัวน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม กินธรรมดานี่แบบว่า กินธรรมดาแบบว่าอะไรนะ แบบไม่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย มันก็หวานอยู่นะ หมูหอยหวานพี่น้องจะเบิ่งจ้ะเห็นบ่ มาเด้อผู้ใดอยากกินน้ำข่อย คิดฮอดหลายหลายพี่น้องจ๋าจังนะ แซ่บ มีผักด้วยนะ ผัก อยากสู้ผัก มีความอยากโชว์ผักปลูกเองแม่น้องจ๋านี่ผักอะไรเอ่ย ผักใบแมงลัก เห็นบะบุนี่มันอยู่ในเฟรมบะบุนี่ ยับงอนจักหน่อย อ่ะ กินกับใบแมงลักพี่น้องมาเด้อ ความแซ่บนัว แซ่บหลาย แล้วก็จะจัดการเป็นแบบว่า มีคนถามข่อยหลายๆว่าทำกินให้ดูหน่อยสิ เนี่ยมันเป็นจังได น้ำจิ้มซีฟู้ดราดลงไปนะจ๊ะ อืมเดี๋ยวจะกินเป็นแบบเมี่ยงด้วยนะ เผ็ด พี่น้องเผ็ด มีข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องจะเห็นไหม อายห่วยๆเลย อืม มาเด้อ สุดๆเลยพี่น้องจ๋าแซ่บๆเนื้อหอยข่อย อืม กินแบบเมี่ยงดีกว่าผักก็สดๆก็มีนะจ๊ะทุกคน เป็นต้นๆเลย ใส่ลงไป ผักมีอะไรก็ใส่ลงไปจะเด็ดแล้วก็ใส่ลงไปสดๆเลยจ้ะ แล้วก็ราดน้ำจิ้มพี่น้องน้ำจิ้ม เห็นบ่ มาเด้อ อืม อืม ไม่มีทรายเลยนะ ไปเก็บมาหมู่บ้านเนาะ จะเบิ่งหน่วยนี่ ใหญ่บ่ ไปเก็บมาหมู่บ้านแล้วก็ เทลงอย่างนี้เลยดีไหม เทอย่างนี้เลยดีไหม อุ้ยหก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  แต่งตัวสุภาพเรียบร้อยหน่อยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า เพราะว่าไปไปธุระมา ไปหาทนงทนายความมาโน่นนี่นั่นพี่น้องจ๋า ก็แต่งตัวเรียบร้อยนิดนึงนะทุกคน ข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวบ่ อืมข้าวเหนียวไอออกหวนๆเลย กินข้าวเหนียวติดมือนี่เขาเรียกว่าคน ขี้ข้านนะขี้ข้านบ้านข่อยเอิ้นคนขี้ข้านกินข้าวเหนียวติดมือ พี่น้อง มากินซอยขอได้จ้ะเหลืออยู่ครึ่งหม้อพี่น้องจ๋าเหลืออยู่ครึ่งหม้อ มาเด้อโอ้ยขึ้นฮอดพี่น้องทุกคนเลยจ้ะ เนี่ยผมจะเอามากินน้ำข่อย มันแซ่บอีหลี เขาไปเก็บกันแบบเป็นเทศกาลเลยนะ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลกินหอยก็จัดกันไป จัดแบบหนักๆเบาๆ โอ้ยแสบท้อง คือสิเผ็ดคักแท้เนาะ แซ่บ ผักสดๆ เอายอดไหนดีนะ ผักมาจากไร่พิทิพย์เพิ่นเอามาให้ปลูกกับปลูกไว้พี่น้องจ๋า ปลูกกับปลูกไว้เกิดบัดเจ้านี่ กินบ่หวาดบ่ไหวบัดเจ้านี่ พี่น้อง มาด้วยจ้ะ น้ำพริก น้ำพริกข่อยตำเองนะจ๊ะสูตรใครก็สูตรใคร เห็นปะ อืม ห่อแล้วก็ อืม เมื่อวานนี้เอาแต่หอยหวานหอยตลับนะ มันหลายหลาย แต่ว่า วันก่อนก็เอาหอยแมลงภู่พี่น้องหอยแมงภู่วันก่อนก็แหงหอยแมงภู่วันก่อนก็หอยหวาน แซ่บ นะอาจจะด้ำคำเขียดเพราะว่าไปตากแดด ตากแต่แดดเมื่อไรก็ตากแต่แดด โอ้ยพี่น้องคอยว่าอย่างเสียเลยจ้าเด้อคนสุรินทร์ สุรินทร์สวยก็จะว่าอย่างเสียเลยจ้ะจำพัก น้ำจิ้มข่อยแซ่บแซ่บ หืม คิดฮอด อยากให้มากินด้วยกันจ้ะ เพราะว่ามันแซ่บมาก โอ้ยแซ่บ เผ็ด จะเบิ้ง มันตัวอ้วนเลย สดๆ โอ้น้ำจิ้มสุดยอด มัน มันคนละอย่างกับ มันคนละอย่างกับหอยนางรมนะหอยนางยมหอยนางรมนี่จะ อีกอย่างหนึ่งแต่อันนี้มันจะเป็นหอยหวาน มันจะแซ่บ ขนาด ผู้ใดไม่เคยจะกิน แล้ววิธีการจกนะ ลองไปหาชมคลิปนะคือคลิปเขาจะออกนะก็คือ จกดูว่ามันเป็นยังไงพี่น้องมัน แต่ก่อนเนี่ยไปคุยไปคุยเพราะเราไม่รู้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไม่ต้องคุยแล้วจ้าทุกคนค่ะ จกเอาเลยจ้า เรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหนจกไปเจอปุ๊บเจอปั๊บก็เก็บปุ๊บเก็บปั๊บได้กินปุ๊บกินปั๊บเลยทุกน้อง อืม อยู่เมืองนอกก็ดีอย่างนี้แหละ บางอย่างก็ดีบางอย่างก็ไม่ดี นะ เนี่ยได้กินผลไม้ ก็มีให้กินผักสดผักไทยก็มีให้กิน ผักฝรั่งก็มีให้กิน ต้องรู้จักวิธีปรับตัว อันไหนมันไม่ดีก็อย่าเอามาใส่ใจเยอะ หาแต่แนวมวลมวลเหตุมีชีวิตวันนี้ให้ดีที่สุด อย่าเพิ่งไปคิดถึงอนาคตอย่าเพิ่งไปกังวลกับอนาคตอนาคตระวังไว้ แต่ว่าวันนี้ต้องทำวันนี้ให้สนุกแล้วก็มีความสุขที่สุดพี่น้องจิ้มบักพริกตอนตอนก่อนนะน้องจ๋าจะเบิ่งไหม นี่ตอนบักพริกเห็นบ่ มาเด้อพี่น้องนี่จ้าสุดยอดเลยบักหอย อืม หอมใบแมงลัก เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้สำเนียงกันด้วยจ้ะเด้อเพราะว่า เพราะว่ามัน ยาวไปเลยพี่น้องจ๋า ขอคำเดียวสุดท้ายแล้วจะไปแล้วล่ะ นี่ กินให้ตัวเป็นหอยไปเลย แล้วไม่มีทรายด้วยนะ บางคนก็บอกว่าให้เอาใส่อะไรนะ เอาใส่เกลือแล้วก็ใส่พริกไว้ค้างคืนแต่ว่าบางคนก็ต้มสดสดแล้วก็ล้างออกเลยค่อยเอาค้างคืนไว้ค้างคืนคืนหนึ่งสุดยอดพี่น้องจ๋า ตอนบักพริกพี่น้องเห็นปะ อืม แซ่บ สิบนาทีแล้ว แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะไปกินให้หมด กดไลค์กดติดตามถ้าไม่ชอบเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยถ้าชอบถ้าไม่ชอบก็กดไม่ไลค์ไม่เป็นไรพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้จะกินให้แซ่บๆคิดฮอดพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเด้อ ลูกอีสานคนสุรินทร์ไม่กินสุราแล้วนะจ๊ะไม่สุราไม่ไปกินสุราก็มาสุรินทร์ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ไปเลยจ้ะพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีจ้ะบ๊ายบายจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บ แซ่บอืม กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บ อืม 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 ขออีกตอนก่อน เดี๋ยวเบิ่ง เห็นบ่เดี๋ยวเบิ่ง ไปแล้วเด้อพี่น้องบ๊ายบายจ้ะ